ครับ เบ้ยเบิ่งเดี๋ยว เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ
แซ่บก็เย็นอีกแม่
เกี่ยวกูเดี๋ยวอ้น
ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
นั่นนั่น
อยู่ในกระเป๋า
ผู้ใดนี่
สวัสดีครับ
อ้นน้อยซอยยิกยิกยิกครับ
เอาผู้ใดผู้ใด
สวัสดีครับผมฝัดพ่อตัวครับ
ผู้ใดคือฝอดฟ้าตัววะอู้มึงกินจังซี่เลยบ่เพื่อน เอ้ยเอาเปิดออกเปิดออกโอ้ยเปิดดีๆ
มึงซีมึงก่อนนะ
มันบ่แซ่บ
ซีมึง
มันบ่แซ่บ
ลองมึงก่อนนิดเดียว
มันบ่
เจะเดินเจะเดิน ยังอยู่ เพิ่นกินแต่เหล้าขาวตัว
จูจูนดิมึงเอาลุกขึ้นลุกขึ้น
โซจูสู้เด้
เปิดคนไม่เนี่ย
นี่
เจเว่นสิ
ปกติเหี้ย
ตีบอก
เขามาหาปลาดึงๆสีสู้มือเลยบ่สู้
มันเป็นเรื่องปกติไงของเขา ไม่หาก็ไม่มีกิน
นาวินครับไอ้นาวินครับ
เอาถ่ายยามใดวะ
มึงยื่นกล้องให้กู มีมีเมนูมีอย่างกินเนาะครับเนาะไอ้นาวินเอ้ย
เออจำบ่ได้เลย
ไอ้อ้นหน่อยครับ มีเมนูอย่างเนาะครับเนาะ
ย่างหมูใส่ บัว
ไอ้ผู้ใหญ่อีกแล้ว
ย่างหมู
ย่างหมา
ย่างเนื้อใส่หมู
จะไปผู้เดียวอย่างตามหากันนะ ไม่ให้พ่อคนปลาได้วันนี้ เอาเอาผม เอาไม่ถอดเก่งเลยแล้วครับ เก่งเลยนะครับ ลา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 เก่งเลยแล้วนะครับ
เฮ้ย มึงติดเกาะบ่ หันมาเบิ้งหันมาเบิ้งนี่ บ้า
หวานชื่นใจ
มึงบอก
เออ หิวเหล่าครับหิวเหล่าเหล่าบ่พ่อไม่ว่าเหล่าเดียเบียร์เออเบียร์บ่พ่อ
เบียร์ เบียร์เบียร์
เอ้ยเดี๋ยวออกไปซื้อ
ฮามาฮามาไอ้ฮะสิง
อืม
หมอประคอ
อืม
พอแล้วครับ
เห็นบ่นี่บ้าเอ้ยมืดปิด
ครับผม
ยังก็หาปลาคอมา มากิน
อืม
อย่างป่าเนาะ
ร้านค้าสิเปิดในซูบ่ล่ะซูเขาก็เปิดเคาะเด้
โอ้ยมื้อนี้บอล มื้อนี้บอลยูฟ่าตัวมื้อนี้
เอ้ายังบอยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหม
เออ
เออโดนโดลงอยู่
ยังบอยลูลูเซินโรนโดคือสิลง
ยังบอย ลง
รถเราจะกลับไปกลับมาทีนี่
ลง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 เตะยูฟ่ายังกับยังบอย
อีหยังก็ฟอด
รถรถเราจะกลับไปกลับมาสมมติทีมชาติ
กลับไปกลับมาหยัง ทีมชาติหยัง
โอ้ยมันจะมาเตะพี่มันหลี
ยูฟ่ายูฟ่า
บอลยูฟ่า
ยูฟ่ากลัวทีมชาติ
มันเอามันขึ้นโดนโดกับบูโน่ขึ้นไปเลยลง
กูวายแต่บูโน่ลงอยู่เด้
เออ
ฟุตซอล
เออกูเห็นกูเห็นบูโน่อยู่
แมนอะไร
ฟุตซอลน่ะบ่
เออไอ้เหี้ยข้อเมนแม่งบอกโดนโดหายไปไหนครับวะสัน
เบอร์สิบเด่นบดีคือเขาทำ
เออ แสดงว่าเขาบ่ได้เต็มชุดใหญ่แม่นบ่
โดนไปซีหนึ่งไอ้เหี้ย
เบอร์สิบเบอร์สิบคนละคน
เบิ่งก่อน
อ่าหวดแล้วครับผมเมื่อกี้ร้านขายยังมาปิดเนาะเท่าไหร่ก็สองทุ่มแล้วบ่
เบียร์ลังเท่าใด
ถามทำตาถามจากลัง
มือ
ซื้อรถซื้อ
สิเด็กร่างไก่ไก่
เออซื้อรถไม่ต้องถามดอก
ไม่เอาไม่เอาเอาไปไปมวนดีกว่า
มันเป็นแมวห่อดอก
อืม สุดที่ถามหาเซเว่นกับอีกพันไม้พุ่นละ
พันไม้
ใช่เป็นใช่เป็นถือเลย
พันไม้กิโลพันไม้กิโล
บ่เห็นมึงดอกบ่วนมึงบ่ต้องมาแชะ
พันไม้กิโล
เอาเอาไหม
ฮะ
เอาไหม
บ่ฮู้วะ
ลอยโล
เอาเห็นบ่
สวัสดีครับอ้นน้อย
เออมื้อนี้มื้อนี้ฝากไปประมาณสี่หารอบละโอ้โห
นึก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 ว่าบอกให้กูซื้อโซจูแม่งกูตกใจเบิดว่ามึงให้เราซื้อคือนี่ใจ
ไอ้ออฟมึงไฟเจรจา
ไปเบาหน่อย
กระเบาหน่อยมึงมึงออก
โอ้
อย่า
ง่าย
อย่า
สภาพ
อย่าให้ไอ้เจ๊ลงไปนะ
อย่าอย่าอันนั้นเด้อออฟพี่ฟี่กูเด้อกูลงไปเชียร์ได้คำว่าได้เลย
ความดึก ความดึก ความดึกมึงมึงเจ๋ ไอ้เหี้ยเสือบ่ใส่
ขนาดแดงเงินเลยกระดาษแดงเงินเลย
ไอ้เหี้ยเสือบ่ใส่
ของแก่แล้ว
ทายตอนลง
บ่ได้ชิมเลยได้เบาเลย คุณหน่อย
บีบพี่นี่นะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปทำ
มันหนีมันน่ากว่ามันแบกมึงยางมึงเหรอ
ครับฝ่ายเจรจาซื้อเราครับ ในไหนบ่เนาะ
ปวดเนื้อกูเหี่ยวลงอีกนะเวลาเจ๊กูเหี่ยวไปไปเจ๊กูเหี่ยวลง
พวกกูปวดเหี่ยวกันวะ บ่บ่บ่
ว่าตัวนี้ยังว่าตัวอย่างข้างในอยู่ตัวนี้ยังพี่ทางข้างในอยู่
เอากันบ่วะ
เอาอะไร
เอาแล้วกู สลาดไอ้เหี้ย
บ่เห็นหรอกมืด
ใช้ซอยเลยเป็นพังซอย
ใช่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 
ใช้ซอยเลยเป็นพังซอยนักตะเตนักตะตีนักตะตี วันนี้แหละครับ
ไปโยกไปโยกหุ่นมึงก็ต้องว่า
มันมันมันไปแล้วมันไปแล้วสามลัง
เนี่ย ฝากสองรอบที่แปด
เลื่อเลื่อแล้วเลื่อแล้ว
อ้นน้อย
แต่กองเขาเลื่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ โอนมาได้แล้วครับศูนย์สี่เก้าแปดเจ็ดห้าแปดสี่หกศูนย์
อืม เพื่อจะตัดคลิปแล้วก็อาทิตย์หนึงพุ่นละ
ครับ ฝากถึงแม่ยกทั้งหลายเด้อครับเด้อมาเลยออนไลน์เด้อครับเด้อ มาเลยออนไลน์เด้อ ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดห้าเก้าแปดห้าสามครับพร้อมเพย์ครับมาเลยออนไลน์เด้อ
ไปมันเป็นถามมันเลย
ครับผมครับ คุมซอยครับคุมซอย
กูอยากทายซื้อๆมึงบ่ต้องบอกก็ได้เอออยาก
เอาบ่
แม่มืออื่นน่ะ
ทายเห็นบ่เป็นจั่งใดรู้สึกแบบ
โอ้ผมกะมีความรู้สึกเลยครับ
อืมรู้สึกม่วน
มาที่แปดคนเป็นบ่
รู้สึกเสียบตา
มืออื่นน่ะ เนี่ย
อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังวุ่นเรื่องเงินเรื่องทองเพิ่นอยู่ อืม
อันนี้เด้อให้กูมืออื่นกูละสิบห้าบาท
สิบสี่
โอ้ยห่วย
บอกว่ามันบ่ปัดได้เอามัน สิบสี่จุดสี่สี่ มันมีหาเด้
ต้องปัดลงที
เออปันลงก็สิบสี่จุด
เออ
ตรงตรงที่จุดหาต้องปัด
ห้า
เออ
ขึ้นอันที่สี่ตรง
เออ
มัน
บักนี่
ปัดลง
กับบ่ฮอดที่สู
มันเป็นหลักทศนิยม
เรียน
นี่เลยแขเงินทอนบักหวานเลยเหรอสาวะ
เออ เอาเงินใจกู
กูมีจ่ายแล้วเงินสดเบิด
มึง บอมือหนังใจใจกูกูมีเงินอีหลีเด้ผู้สาวกูด่า
บักได้บ่จ่ายกูจ่อลมรถก่อนเมื่อแท้
บักอ้นมึงใจกูนะมึง
สร้างกูมานำเขาเด้อบ่
บ่จ่ายมัน
อ้น
สิบสี่บาทบ่ต้องจ่ายมันมันยังบ่หาย
อ้น
มึงสิรูปกล่องกูหาของบ่ไอ้เหี้ย
โอ้ยหิวนอน
มือย่างเนื้อกะแมนมืออะไรกะแมนมือติดหนี่กู
เมียน
อันควรเยอะสิแกจะพุ่งด้วยดาว
ทุกคนเนี่ยบ่เห็นเด้
ครับตอนนี้เรากำลังจะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบุกเฮียนกูก่อน
เบียร์ไปนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เบียร์เราหมดครับผมไม่ใช่หมดหรอกครับมันมันบ่พอครับ เพราะว่าเรา
เว้าไปเว้าไปกูตัดเสียงมึงลงอ่ะล่ะ
เอาหนี
แม่โอ้โห
กูว่านะกูสดใสบ่
เออ
มึงรู้บอกว่ากูลบเครื่องสำอางเบิ่งกูไปตะลีบกูอยากกูเป็นสุขีหรอก
เตะแห้งตื่นเช้ามาคือสิแบบเตะแห้งเนาะ โอ้
มึงก็ว่าบ่ได้เนาะมึงเบิ่งตัวอย่างเพื่อนบีมกูก่อน
แบบ ส่วนความรักกับบอกออฟจังซี่เป็นจังไดแน่แบบ
โอเค
น้อยเนื้อต่ำใจโอเคตกลง
วันดับแล้วโอเคลดลง
มึงต่ำลงหรือจังได อ้าว
เออ
สุดารัตน์จันพวงอ่าแม่แล้วกับนายสุ บอกความไม่ซื้ออย่างว่าซื้อจริงนะ
แต่ตะภูมิ
รัตภูมิลาสนธิเนาะรัตภูมิเก่า
ไว้ถึงเวลาแล้วค่อยโต
โอ
เติบ้โอ้เติบโต คุ้นๆว่าเติบโต
แน่ไปไหนมาแตาใส
เหมือนกูเคยได้ยินที่ไหนวะ
อยากได้ใบติดต่อรัญชนา
ไปไปฟังก่อน
ปกติอาจารย์ก็ปล่อยดึกอยู่แล้ว แต่พอดีลูกพวกเราอ่ะนัดกันไปกินไอ้น้ำแล้วก็นั่งกินกันจนจนดึกถึงรู้ตอนนั้นสี่ทุ่มก็ดึกแล้วนะเพราะทางเรามันไกลไง แล้วก็โอเค เขาบอกว่าวันนี้กินเหลือ แล้วแต่เขาบอกว่า
ที่เป็นเรื่องตอนเราอยู่มัธยมตอนนั้นเราเราน่าอยู่ม .สี่ นะเออเราม .สี่ ด้วยความเป็นเด็กมัธยมตอนนั้นคือม .สี่ คือแม่งรู้อะ คือเราเป็นคนที่ขี้เกียจการขี้เกียจแบบเข้าแถวมาก
เอ้าไหนข้าวต้มไม่เห็นร้านเลยเห็นแต่ชื่อ มันอยู่ไหน พอแกพาลงรถเดินเข้าไปเปิดประตู
บ่ได้คิดเลยว่าน้องต้องเลิกกับอายน้องก็แค่เว้าใจ
ตีได้ล่ะ ตีสี่ เหลือทั้งหมดห้าชีวิตครับ พี่อ้นครับพี่อ้น พี่อ้นเพิ่งตื่นเหรอครับ
สวัสดีครับอ้นน้อยครับ
ปากอีกแล้วไอ้ห่า อ่ามิว นอนไปกี่ชั่วโมง
กูนอนไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเลยอีดอก
ทีมงานนกหวก พี่ บัก